ตัวอย่างที่สามนะ ผมต้องการอินทิเกรตหนึ่งถึงสี่ของ absolute x ลบสอง dx อันนี้คุณต้องแบ่งช่วงเองละเนื่องจากเป็น absolute หวังว่ายังจำกันได้ผมทบทวนนิดนึง absolute สี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับอะไร สี่เหลี่ยมเมื่อสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับศูนย์ ลบสี่เหลี่ยมเมื่อสี่เหลี่ยมน้อยกว่าศูนย์คุณกลับไปดูเรื่องเก่าๆนะอยู่ในเรื่องจำนวนจริง เพราะฉะนั้น absolute ของ x ลบสองเนี่ยจะเท่ากับไอ้ x ลบสองนี่แหละสี่เหลี่ยม มันจะเป็น x ลบสองเมื่อ x ลบสองเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์แต่ผมขอย้ายไอ้เลขสองไปเลย จะเป็น x มากกว่าเท่ากับสองต้องระวังตรงนี้ไม่งั้นหลายคนแม่งผิด กับลบ x ลบสองเมื่อ x น้อยกว่าสอง ผมย้ายแล้วนะแค่นี้เอง สังเกตว่าฟังก์ชันของคุณเนี่ยมันถูกแบ่งที่เลขสองมันจำกัดตั้งแต่หนึ่งถึงสี่พูดได้ง่าย ถ้ามากกว่าสองมันใช้ x ลบสองถ้าน้อยกว่าสองเนี่ยมันใช้อะไร ลบของ x ลบสองโอเค คุณก็แบ่งช่วงดิ สิ่งที่คุณมีก็คืออะไรกลายเป็นอินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ย absolute x ลบสองนี่นะ dx จะเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่ อะไรหนึ่งถึงสองก่อน ของฟังก์ชันไหนน้อยกว่าก็ติดลบไปลบ x ลบสองอ่า dx บวกกับ อินทิเกรตตั้งแต่สองถึงสี่ของฟังก์ชันบน x ลบสอง dx หลักการคิดก็ไม่ได้ยากแล้วก็อินทิเกรตมันเท่ากันแหละเพียงแต่มันไอ้ฝั่งนี้ติดลบ แค่นั้นเอง เครื่องหมายลบผมเปิดข้างนอกไว้ และคุณอินทิเกรตข้างในจะเป็น x กำลังสองส่วนสองลบ สอง x จำกัดที่หนึ่งถึงสองอ่าเสร็จละ เห็นนะ ผลลัพธ์การอินทิเกรตตัวนี้เหมือนกันเลยลอกมายังได้เลยเนี่ย x กำลังสองลบ สอง x แต่จำกัดเขตต่างกันคือสองถึงสี่ ความต่างมันอยู่แค่เครื่องหมายลบแค่นั้นเองดูดิ เพราะมันเป็น absolute เสร็จแล้วคุณก็เหลือแทนค่าแล้ว เปิดวงเล็บอ่าติดลบผมไม่รู้อะเปิดไว้ก่อนเลยเอาสองเข้าไปใส่ สี่นะสองกำลังสองเป็นสี่หารสองเหลือสอง สองลบสี่ได้ลบสองใส่ไปก่อนปั๊บหนึ่งตัวตัวแรก ลบกับอะไรเอาหนึ่งไปใส่หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองลบสองอ่านี่เดี๋ยวค่อยคิด บวก เปิดวงเล็บปั๊บเอาสี่ไปใส่สิบหกลบอะไร สิบหกลบแปดก็เหลือแปดแล้วกันผมใส่ไปเลยปั๊บลบกับ สี่ ลบสี่ ศูนย์อ่าง่ายๆเลย อืม เออไม่ใช่สิขอโทษ อันนี้ต้องเป็นส่วนสองด้วยลืม x กำลังสองส่วนสองนะเอาสี่ไปสิบหกก็เหลืออะไรเนี่ยสิบหกส่วนสองได้แปด แปดลบแปดศูนย์ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาสองไปใส่ เป็นสองกำลังสอง สี่ส่วนสอง ลบสี่อ่า แค่นี้ที่ต้องการ หลักการไอ้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยลบสองนะผมกระจายลบเข้าไปเนี่ยมันตัดพอดีเลยเหลือหนึ่งส่วนสองเฉยๆเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลบสองก็บวกสอง ก็เป็นห้าส่วนสอง เสร็จละแค่นี้เอง ระวังเรื่องจำกัดเขตเมื่อกี้ขอโทษทีคุณก็ลอกมาลืมส่วนสองแค่นั้น ข้อต่อไป ตัวอย่างที่สี่ คุณต้องการอินทิเกรตตั้งแต่อะไรลบหนึ่งถึงสอง absolute x ของอะไร สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง dx สังเกตว่าตัวไหนล่ะที่ติด absolute x ตัวเดียว คุณก็ เคลียร์เรื่องไอ้ตัวนี้ก่อน absolute x เฉยๆของคุณเนี่ย มันคือ x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ ลบ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น มันถูกแบ่งที่ศูนย์ผมขอลากไปเลยนะ การอินทิเกรตของคุณก็จะเป็นลบหนึ่งถึงอะไรก่อนถึงศูนย์ absolute x ใช้ตัวนี้เป็นลบ x คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งอ่า dx บวก มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือศูนย์ถึงสองนั่นแหละศูนย์ถึงสองของ x คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง dx หลังจากนั้นทำไงคุณดึงอะไรออกคุณดึง x เอ่อผมขอดึงลบออกมาปั๊บแล้วก็อินทิเกรตลบหนึ่งถึงศูนย์ก่อนเป็นผมคูณ x เข้านะแต่ดึงลบออกแค่นั้น เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ x dx บวก อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสองคือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ x เหมือนเดิม dx ทำไงต่อ ก็อินทิเกรตผลลัพธ์เหมือนกันทุกประการ ลบ ผมก็เป็นละ สาม เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามลบ x กำลังสองส่วนสอง จำกัดที่ ลบหนึ่งถึงศูนย์ บวกกับ ลอกมา สาม เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสาม ลบ x กำลังสองส่วนสอง จำกัดที่ศูนย์ถึงสอง ในเมื่อผมเห็นว่ามันตัดกันนะดูสามเนี่ยมันตัดกันผมขี้เกียจเขียนเห็นเห็นกันอยู่แล้วปั๊บตัดไป อันนี้เหมือนกันเหลือแค่นี้ ที่เหลือก็แทนเลขแล้ว เออแล้วก็ เอาเลขไปใส่ถ้าศูนย์ใส่อ่ะติดลบเปิดไว้ก่อนปั๊บเอาศูนย์ใส่มันศูนย์หมดอยู่แล้ว ลบกับอะไรเอาลบหนึ่งใส่นี่เป็น ลบหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองคุณไปทำเอาเองนะ เอาสองใส่ เป็นไรแปดลบ อะไรเอ่ยสองกับเราสอง สี่ส่วนสองนี่เหลือแค่นี้ลบศูนย์ เพราะว่าเอาศูนย์ใส่ศูนย์หมด ก็ อันนี้ก็จะเป็น เลขอะไรอ่ะ ลบหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้ลบห้าส่วนสอง ลบสามส่วนสอง อย่างนี้ บวกกับอะไรเอ่ย หก คุณก็ คิดเลขต่อ ลบสามบวกสิบสองส่วนสองก็คือเก้าส่วนสอง เสร็จแล้วแค่นี้เอง ตัวอย่างที่ห้านะผม integrate ตั้งแต่ลบสองถึงห้าของอะไร absolute x กำลังสองลบ สาม x ลบสี่ dx ความลำบากอ่ะ มันคือตัวข้างในนี่แหละ ผมแนะนำให้ คุณแยกตัวประกอบได้หรือไม่คุณไปหาค่าวิกฤตอะไรก็ได้นะตามลำบากเลยแต่ที่ผมทำให้ดูคือ ผมอยากให้คุณเห็นเรื่องการแยกตัวประกอบมากกว่าดู absolute ของอะไรเนี่ย x กำลังสองลบ สาม x ลบสี่เนี่ย มันคือการแยกตัวประกอบของ x ลบสี่คูณกับ x บวกหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ที่ว่าเนี่ย ผมสามารถแจก absolute เข้าไปในสองตัวคูณกันได้ จะเป็น absolute ของ x ลบสี่ คูณกับ absolute ของ x บวกหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้สมการมาสองตัวเนี้ย ก็แยก absolute ไปดิ absolute x ลบสี่ใช่ไหม จะแบ่งเป็น x ลบสี่สี่เหลี่ยมที่ผมบอกนะเมื่อ x มากกว่าเท่ากับสี่ ลบของ x ลบสี่ เมื่อ x น้อยกว่าสี่แค่นี้ กลับอีกตัวหนึ่ง absolute ของ x บวกหนึ่ง คุณก็แยกมาเป็น x บวกหนึ่งเมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งคุณต้องย้ายไปด้วยนะ กับลบของ x บวกหนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าลบหนึ่งอ่าผมแยกมาละ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการแบ่งช่วงอย่างนี้หรอกเนี่ย มันมีลบหนึ่งกับเลขสี่ใช่ไหม มันจะแบ่งออกเป็นสามช่วงน้อยกว่าลบหนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งถึงสี่และก็มากกว่าเท่ากับสี่นี่คือสามช่วงนี้ ถามว่าคุณ integrate เนี่ยพาดผ่านสามช่วงนี้หรือไม่แค่นั้นเอง หลักการดูอีกถ้ามันเป็นลบหนึ่งนะน้อยกว่านี้นะมันจะเป็นลบทั้งสองฟังก์ชัน ถ้าอยู่ระหว่างนี้ ไอตัวที่เป็นไอหนึ่งเนี่ยจะเป็นบวกเพราะว่ามันเหนือกว่าแต่พอใต้สี่อ่ะจะเป็นลบ แต่พออยู่ตรงนี้มันเหนือกว่าทั้งสองตัวมันจะเป็นบวกทั้งหมด นี่คือฟังก์ชันที่ผมกำลังกล่าวนะ โอเค กลับมาดูตัวนี้ต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้คุณต้องแบ่งที่อะไร คุณต้องแบ่งที่ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงเออตั้งแต่ละลบสองถึงลบหนึ่งก่อน นี่เพราะว่าน้อยกว่าลบหนึ่งจะเป็นลบทั้งคู่โอเคลบทั้งคู่ความหมายคือว่า มันน้อยกว่าสี่ถูกไหมลบสองถึงลบหนึ่งเนี่ยแล้วมันน้อยกว่าลบหนึ่งด้วยมันก็จะเป็นลบของอะไร เอ่อ x ลบสี่ คูณกับลบของอะไร x บวกหนึ่ง dx นี่คือชุดแรก ชุดที่สองผมอินทิเกรตอะไร มากกว่าลบหนึ่งใช่เป็นบวกอันนี้ลบต่อไปเวลาลบหนึ่งถึง เอ่อแบ่งที่เลขสี่ลบหนึ่งถึงสี่ก่อน ไอตัว x ลบสี่เนี่ยติดลบเพราะมันน้อยกว่าสี่ x ลบสี่ แต่ x บวกหนึ่งตัวเนี้ยมันเป็นบวกก็คือเขียนแค่นี้ เพราะว่ามันมากกว่าลบหนึ่ง dx ชุดที่สองไปแล้ว ต่อไปชุดที่สามผมทำไง มากกว่าสี่ขึ้นไปนั่นก็คือสี่ถึงห้า อินทิเกรตตั้งแต่สี่ถึงห้าของ บวกหมดเลย x ลบสี่กับ x บวกหนึ่ง dx ซึ่งไอตัวเนี้ย มันจะเป็นเครื่องหมายกับผลค่าอินทิเกรตเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่การจำกัดเขต หรือถ้าคุณย้อนกลับมาดูตรงนี้มันก็ไม่ต่างอะไรหรอกที่ผมจะเขียนว่ามันคือบวกลบบวกคล้ายๆกับการแก้สมการ โอเค คุณก็คูณเลขเข้าไปแค่นั้นเองลบสองถึงลบหนึ่งเนาะไอ้ลบลบเนี่ยมันหมดแน่นอน แล้วผมก็คูณเข้าไปเลยเป็น x กำลังสองลบ สาม x ลบสี่ dx ไอ้ตัวนี้ผมเห็นอยู่แล้วมันคือลบ ผมดึงมาไว้ข้างหน้าปั๊บ ลบตั้งแต่อะไรลบหนึ่งถึงสี่ อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็คูณตัวเดิมนั่นแหละ x กำลัง x กำลังสองลบ สาม x ลบสี่ dx ส่วนตัวหลังบวกเหมือนกันแต่จำกัดเขตที่สี่ถึงห้า ก็เขียนเหมือนเดิม x กำลังสองลบ สาม x ลบสี่ dx ผลการอินทิเกรตเหมือนกันเดี้ยคุณอินทิเกรตตัวหนึ่งแล้วคุณ copy paste ปั๊บปั๊บปั๊บได้เลย อ่ะผมอินทิเกรตนะคือ x กำลังสามส่วนสาม ลบ สาม x กำลังสองส่วนสอง ลบ อะไร สี่ x จำกัดเขตที่ลบสองถึงลบหนึ่ง ที่เหลือคุณก็ copy paste มาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เลยเนี่ยได้อะไร x กำลังสามส่วนสามลบ สาม x กำลังสองส่วนสองลบ สี่ x แต่จำกัดเขตที่ลบหนึ่งถึงสี่แล้วค่อยบวกกับ copy paste เหมือนเดิม x กำลังสามส่วนสามลบ สาม x กำลังสองส่วนสองลบ สี่ x จำกัดเขตที่สี่ถึงห้า ขี้เกียจคิดละคุณไปคิดเอาเองเพราะว่าเป็นการแทนค่าเสียเวลาคุณไปนั่งทำคิดเอาเองบ้าง จบแล้ว